ประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้ก็ยังไม่เคลียร์นะฮะ
ครับ
คือเรื่องของขออนุญาตจำนวนผู้ที่เสียชีวิตเมื่อกี้อาจารย์บอกของแค่อาจารย์ก็หลายสิบแล้วถูกไหมฮะ
อืม ใช่ใช่
ปรากฏมันก็มีดราม่าตั้งแต่เมื่อวานต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้คือตัวเลขนะวันนี้เอาอย่างเป็นทางการนะผมยึดจากตำรวจคือ104ศพนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยก็มีดราม่าระหว่างคุณเปิ้ลนาคอน
อืม ครับ
นะฮะ คุณโต้งสิริพงศ์คุณธรรมนัสที่ไปโฟนอินกันในรายการคุณสรยุทธ์นะฮะคุณโต้งบอกว่ามี 6-7 ศพนะฮะ <laughs> พี่เปิ้ลบอกถุยเลยใครพูดอย่างนี้ถูกไหมฮะแล้วคุณธรรมนัสก็โฟนอินมาชี้แจงแก้ข่าวแล้วสุดท้ายนี่กลายเป็นภาพนี้ที่ไปเคลียร์ใจกันนะพูดคุยกันนะตกลงเรื่องของจำนวนศพถามอาจารย์ก่อนบ้างตอนนี้บางท่านบอกมีความพยายามจะกดจำนวนไหมหรือว่ายังไงในมุมของอาจารย์
อืมอืม อืม คือการนับศพคนตายเนี่ยเป็นปัญหาในทั่วโลกนะเวลาเกิดอุทกภัยหรือเกิดภัยพิบัติขนาดใหญ่
ครับ ครับ
นะครับว่าจะนับยังไงนะครับผมว่าหลักการไม่ได้มีอะไรซับซ้อนใครตายในเหตุการณ์นั้นต้องนับให้หมด นะครับ
อ๋อไม่ว่าจะมาไม่สมมติผู้ป่วย
อ่า
ที่อยู่ในบ้าน
ก็ต้องนับ เพราะถ้าไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมเขาก็ไม่ป่วยตายเพราะหลักการที่ทั่วโลกใช้คือใครตายในพื้นที่นั้นในเหตุการณ์นั้นต้องนับให้หมดแล้วไม่ต้องไปคิดว่าโอ้มันอาจจะมีบางคนตกกระไดตายเองหมากัดตายเองไม่ต้องไปคิดหยุมหยุมหยิมหยิม
ครับ
พื้นที่เมืองขนาดใหญ่อย่างนั้นเนี่ยคนมันตายเป็นพันๆอย่างนี้ขอโทษผมไม่พูดเป็นพันๆนะครับเอาเป็นคนตายจำนวนมหาศาลอย่างนี้นี่นะครับใครเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้นในเวลานั้น
ครับ ครับ นับหมด
นับให้หมดเพราะการนับสำคัญยังไงการนับสำคัญกับการที่เขาจะได้สิทธิต่างๆได้รับการดูแลได้รับการชดเชยได้รับการเยียวยา
อันนี้รัฐบาลบอกศพละ2 ล้าน
ก็ได้แต่ถ้าถามผมเป็นรัฐบาลผมอยากให้มากกว่านั้นนะ
ครับ
7 ล้านได้ไหม7 ล้านได้ไหมเด็กบางคนเสียชีวิตเด็กบางคน
4 ขวบอย่างเงี้ย
จมน้ำตายอย่างเงี้ยถ้าเขาอยู่ในโลก เขาสร้างงานสร้างเงินเขาเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เขาเท่าไหร่
ครับ
ผมว่าประเทศเราไม่ได้จนนะครับคุณแพทองธารแจกตังค์เนี่ยคนละเท่าไหร่ใช้ไป 2-3 แสนล้านเนี่ย
ครับ
วันนี้ถ้าถามผมนะ ขอครอบครัวละ7 ล้านได้ไหมนึกถึงคนที่แบบจากเรื่องคดีการเมืองไงที่ตายจากคดีการเมืองเนี่ยศพละ7
ครับ
ล้านเพราะผมว่าวันนี้ประเทศเราตั้งมาตรฐานยกระดับขึ้นมาเหอะ
ครับ